สวัสดีครับ ผมศาสตรา พีระมาน รายการ Art of Feng Shui ฮวงจุ้ยปัญจธาตุวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องขนาดของบันไดนะครับ จากคำถามที่หลาย ๆ ท่านได้ถามเข้ามานะครับว่าลักษณะบันไดเศรษฐีจะต้องมีความกว้างของลูกนอน หรือว่าพื้นบันได จะต้องมีความกว้างมากกว่าความยาวของเท้าเจ้าของบ้านจริงหรือไม่นะครับสำหรับในเรื่องของโครงสร้างบันได ขนาดความกว้างความยาวทั้งลูกตั้งลูกนอน ส่วนสูงต่างๆของบันได ก็ได้มีข้อกำหนดเป็นกฎกระทรวงฉบับที่ 55 พ.ศ. 2543 ข้อ 23 โดยระบุว่าความกว้างสุทธิของบันไดต้องไม่น้อยกว่า 80 เซนติเมตร ส่วนสูงของลูกตั้งต้องไม่สูงเกิน 20 เซนติเมตร ส่วนลูกนอนถ้าหากส่วนที่เป็นขั้นบันไดเหลื่อมกันออกแล้ว เหลือความกว้างไม่น้อยกว่า 22 เซนติเมตรนะครับ ที่ผมได้นำกฎกระทรวงในการกำหนดความกว้างความยาวหรือขนาดต่างๆของบันได ในการออกแบบบ้านหรือโครงการต่างๆ ก็จะต้องสร้างตามขนาดต่างๆ ที่ได้กำหนดไว้ตามกฎหมายหรือกฎข้อบังคับนะครับ สาเหตุก็เพราะว่าเป็นกฎที่สร้างขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยของสมาชิกที่อยู่ภายในบ้านหลังนั้นๆนะครับและจากที่ท่านถามเข้ามาว่าบันไดเศรษฐีจะต้องมีลูกนอนที่มีความกว้างมากกว่าความยาวของเท้าผู้อยู่อาศัยภายในบ้าน ซึ่งในหลักความเป็นจริงในการปลูกสร้างอาคารต่างๆ ก็จะมีขนาดพื้นที่ของตัวบ้านหรือตัวอาคารที่แตกต่างและไม่เท่ากันนะครับบางบ้านที่มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ภายในค่อนข้างเยอะ ก็สามารถทำบันไดที่มีลักษณะกว้างและยาวได้ตามขนาดนะครับ แต่บางบ้านที่มีพื้นที่จำกัดก็จะต้องใช้เชิงสถาปัตยกรรมในการออกแบบ เพื่อให้ได้บันไดที่มีลักษณะถูกต้องตามกฎหมาย และมีความปลอดภัยสำหรับผู้ที่อยู่ในบ้านนะครับส่วนในเรื่องความกว้างความยาวของบันไดจะทำให้คนเป็นเศรษฐีได้หรือไม่นั้น ท่านลองนึกย้อนไปดูนะครับว่าในสมัยโบราณที่เศรษฐีต่างๆก็ได้อาศัยอยู่ในเรือนไทย ซึ่งบันไดขึ้นเรือนไทยก็อาจจะมีทั้งเป็นไม้ขวางไว้เฉยๆก็มี หรืออาจจะมีบันไดที่เดินขึ้นไป ซึ่งไม่ได้นับความกว้างความยาวระดับไหนเลยนะครับ แล้วก็บ้านเศรษฐีที่ท่านอาจจะเห็นว่าที่ได้ออกแบบบันไดให้ดูกว้างใหญ่และมีความสง่างามนะครับ ท่านก็อย่าลืมนะครับว่าเศรษฐีต่างๆกว่าจะได้มาออกแบบบ้านที่ดูสง่างามในลักษณะนี้ ทุกๆคนก็ได้ผ่านบ้านที่มีลักษณะบันไดที่อาจจะมีขนาดของลูกนอนแคบกว่าความยาวของเท้าเศรษฐีคนนั้นก็มีนะครับ หรือบางท่านอาจจะคิดว่าข้อมูลเหล่านี้มีการเชื่อถือมาตั้งแต่โบราณแล้ว ท่านก็ลองเข้าไปค้นดูใน Google ก็ได้นะครับว่าบันไดเศรษฐี เวลาพิมพ์ไปแล้ว เขาจะแนะนำขนาดอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งท่านก็จะเห็นได้ว่าเวลาพิมพ์บันไดเศรษฐีไป ก็จะมีแต่เรื่องต้นไม้ที่ชื่อว่าบันไดเศรษฐีนะครับ แสดงว่าข้อมูลเหล่านี้ก็อาจจะไม่ได้มีการบันทึกในศาสตร์ฮวงจุ้ยมาตั้งแต่โบราณนะครับ ที่ผมต้องนำเรื่องขนาดของบันไดมาไขข้อข้องใจในวันนี้ก็เพราะว่าสมมติว่าท่านกำลังจะไปเลือกซื้อบ้าน ซึ่งบ้านหลังนั้นอาจจะเป็นบ้านที่มีฮวงจุ้ยที่ดีก็ได้นะครับ แต่เมื่อท่านได้เดินก้าวขึ้นบันไดและเอาเท้าไปวัด ซึ่งความยาวเท้าของแต่ละบุคคลก็ไม่เท่ากันหรอกครับ แต่เมื่อท่านใช้ความกว้างของลูกนอนบันไดมาเป็นที่ตั้ง ท่านอาจจะพลาดบ้านที่มีฮวงจุ้ยที่ดีสำหรับตัวท่านและครอบครัวก็ได้นะครับ หรือว่าบ้านที่ท่านได้อาศัยอยู่ในทุกวันนี้ เมื่อท่านได้ฟังข้อมูลเหล่านี้มา ท่านก็ให้ช่างมาเสริมความกว้างของลูกนอนบันได เพื่อที่ว่าจะได้ยาวกว่าเท้าของท่าน เพราะหวังว่าจะได้เป็นเศรษฐี แต่ท่านอย่าลืมนะครับว่าในทุกๆวันท่านเดินขึ้นลงบันไดด้วยความคุ้นชิน ถ้าหากท่านต่อเติมความยาวเพิ่มขึ้นมา ตัวท่านหรือว่าสมาชิกที่อยู่ภายในบ้าน ก็อาจจะเดินสะดุดบันได และอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ